สนับสนุนโดย ปูนอินซี ปูนดีได้ดังใจ ใหม่ Daily Fresh Nature Bridge สเปรย์ขจัดกลิ่นหอมทุกที่ที่มี Daily Fresh ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี ห้าสิบ ปีเชฟรอนประเทศไทย พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน Oriental Princess
อ่ะต้องผัดอยู่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ เป็นเสียงประจำตัวของเขางี้งี้
อ๋องี้งี้
ถ้ามาที่นี่แล้วได้ยินเสียงงุ้งงี้งุ้งงี้อย่างเงี้ยแปลว่าแก่
คลุกคลิก ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสาวแล้วเป่าปิ้วเลย
เออ
แต่ถ้าช้างชิมแล้วก็ นาง
อะไรอะไรอะไร
ให้ให้ให้ละ
ให้ชิมว่าเค็มพอยังลูกทุกอย่าง
ดิบนะดิบดิบ
อร่อยค่ะ
แม่คะแม่แล้วทำไมแม่ไม่ใช้น้ำพริกเผาใส่ลงไป
โอเค
ลาแล้ว
น้ำพริกเผาอะ
ก็ไม่ชอบอ่ะ เอาคนเดี๋ยวย่าเทให้
ก็ไม่ชอบก็เลยไม่ทำอย่างนี้
ใช่ก็เขากินกันอย่างเงี้ย
เปิดไฟไหม
เปิดเลยเอาคนเลยลูกคนเลย
คนเลยคน
คนอย่างนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
อืมเอาคนไปคนไปอย่าให้เป็นก้อนลูก
ค่ะค่ะอ่ะค่ะย่าทำดีกว่านะอ้าวอุ้ย
อุ้ยลูกแม่
โอ้นี่ไง
ดูดีไหม
มันเริ่มเป็นรูปร่างแล้ว
อ่าเอาไข่อีกไหมคะแม่
ดูเป็นรูป
เอาไข่อีกไหม
นั่นบับ
ถ้าทางจะไม่ได้ใช้ละไข่นี่ เอาไหมแม่
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
นั่นน่ะสิ ช่วงนี้
เดี๋ยวก่อน ก่อน
ช่วงนี้
เดี๋ยวก่อน เอาเอาผักเทมาผัก
ค่ะค่ะ
ผัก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  ผักเทลงไป
เทเลย
บับ
นี่
พริก
พริกพริกพริก
เนี่ยลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ
เอาช้อนมาชิมเค็มพอยังเออ
้ ให้อาชิมเหรอคะ
ถูกปากหนูยัง
แม่เขาไม่ต้องใส่น้ำตรงน้ำตาลเลยเหรอฮะ
อุ้ย
ใส่แล้วเธอโมแต่เมาอยู่
เออจริงลืม
เอายังลูก
แซ่บอยู่ค่ะ แอร์ชอบนะคะ
ชอบก็เอาขึ้นนะ
ได้ค่ะแล้วแต่คุณย่าเลยค่ะคุณย่าว่าไง
อ่า
ตักราดลงไปแบบนี้ถ้าชอบน้ำเยอะเติมนมได้ลูกเอา
อื ม
เสร็จ
ไปโคตรข้าว
อ่า
โอ้โห นี่นี่ให้ทานทานเลยเหรอคะ
ทานเลยทานเลยแอลินทานเลย
เขิน
เขินอ่ะมานี่ไม่ต้องเขินเดี๋ยวพี่เอาจานมาพี่พี่ทำเพราะว่าแอลินเขินนะ
เอาแล้วนะคะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลย
<laughs> อะไรคะแม่
อ้วนก็อยากอ้วนก็อยากตัดกระเพาะ
อืม
อร่อย
เป็นไงฮะแอลิน
อร่อยมากค่ะ
ใช้ได้ป่ะ
อืม
เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะ
อืม
พี่กำลังแต่งคำอยู่ อืมอืม
แซ่บค่ะ
กลมกล่อมนะ
อืม
นี่เดี๋ยวพอเราทานอิ่มนะแอลินแล้วเดี๋ยวพี่จะพาหนูลงไปเช็คดวงนิดนึง
ค่ะ โอ้ยชอบ
กับพี่ติ๊กอ่ะ
เอาไปเลยค่ะ
พี่ติ๊กก็พ่อหมอนะ
อ๋อจริงเหรอคะ
เขาแม่นเลยหนูอยากรู้เลยหนูไปถามเลย
เรื่องความรักความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
ได้หมดได้หมดลายทรงลายเซ็นความรักได้หมด
ได้หมดเลยเหรอะค่ะ
ถูกต้อง
แต่อย่าไปเชื่อมากเพราะพ่อหมอเองก็หาเมียไม่ได้
อุ๊ย คุณแม่ขาเรื่องหาภรรยาไม่น่าจะเกี่ยวกับการดูดวงนะคะ เอาถ้าเลิกหามยามดีเมื่อไหร่ จะขอเรียนเชิญแม่สุชา พาไปดูดวงกับพ่อหมอสักทีดีไหมคะ
ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วยคาร์เนชั่น มาถึงช่วงเวลาอร่อยขั้นเทพทั่วไทยกับคาร์เนชั่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วพามาที่ร้านคำดาราครับ อยู่ที่ริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ และตอนนี้แก้วก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้อยครับ
สวัสดีค่ะ
โหเสียงบอกต่อความอร่อยกันมาเยอะมากๆเลยครับ
ค่ะ
บอกว่าแกงคั่วเห็ดถอบของที่นี่นี่รสชาติอร่อยขั้นเทพ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยครับว่าเห็ดถอบนี่อะไรครับ
ก็คือเห็ดเผาะค่ะ
อ๋อ
ทางเหนือเรียกเห็ดถอบ
แหมถ้างั้นขอเคล็ดลับสักนิดได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกต้องทำอะไรครับพี่
เดี๋ยวเราเริ่มคั่วน้ำพริกก่อนใส่ไก่ค่ะก็ใส่เห็ดถอบจากนั้นก็เป็นเคล็ดลับความอร่อยของที่ร้านเราเราก็จะเติมนมข้นจืดที่มีคุณภาพสูงและดีต่อสุขภาพเพราะไม่มีคอเลสเตอรอลลงไปแทนกะทิเพื่อเพิ่มความหอมมันกลมกล่อมนั้นก็น้ำตาลปี๊บค่ะน้ำปลาค่ะใบชะพลูแล้วก็ชะอมใบมะกรูดโรยกับพริกเสร็จแล้วค่ะ
แค่นี้เลยเหรอครับโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ
ห้า
โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ไปชิมกันดีกว่าครับ โอ้โห รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยครับ อร่อยสุดๆไปเลย อร่อยขั้นเทพอย่างนี้แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพ แล้วก็ gift set จากคาร์เนชั่นให้เลยครับ เอฟ แอนด์ เอ็น เปิดบริการใหม่ เอฟ แอนด์ เอ็น Cooking Hotline บริการให้คำปรึกษาและตอบทุกคำถามเรื่องความอร่อยโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร อยากปรึกษาเรื่องสูตรการทำอาหารสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่เห็นข้างล่างนี้นะครับ สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วยคาร์เนชั่น